ถึงแล้วค่ะ นี่คืออ่าว
นางนกเอ้ยนพรัตน์
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กระบี่แล้ว โดยที่ตอนนี้เราอยู่กับ
มาถึงแล้ว เย็นนี้เราจะไปดูพระอาทิตย์ตกกัน
เย้ที่ชายหาดใช่ปะอ่าวนางใช่ปะ
ไม่รู้ยังไม่ยังคิดไม่ออก
ยัง ยังคิดไม่ออกเพราะว่าคนคน plan ทีมยังคิดไม่ออก แต่วันนี้เรามากินข้าวก่อน โอเค
ตอนนี้เราก็รอ
รอ
คนสุดท้าย
ก็คืออีเฟิร์สนั่นเองค่ะ
จะถึงแล้วนะ จะถึงแล้ว
ใช่ ซึ่งกำลังวนรอบอ่าวนางอยู่เนาะตอนนี้ ไม่ถึงสักทีหนึ่ง
ตอนนี้เราอยู่หน้ามัสยิดของแห้งนะคะ จุดนัดพบเราสามคน
จุดนัดพบของเราสามคน สวยมาก สวยมากจริงๆ ตอนเช้าคือจะสวยเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะไปถ่ายวิวพระอาทิตย์ตกจริงๆละ
เลิศ ตอบโจทย์ค่ะ ไป
เราเรามากี่ชั่วโมงนะ
รอมาก็ไม่เยอะมันห้าชั่วโมงแล้วค่ะอีเฟิร์สถือว่าไม่ตอบโจทย์เท่าไหร่ตัวนี้
ไป
นอนมาแล้วกรี๊ด เฟิร์สค่ะ กว่าจะถึงนะมึง
ได้ยังจะได้เอาเสื้อออกแล้ว
ได้แล้ว เฮ้ย
ดูก่อนว่าได้เปล่า ได้แล้วแหละ
ไม่มีใครเลย
รู้ว่า น่าจะเล็กกว่าเปล่า
มันก็เป็นตอนที่ช่วงหลังโควิดเนาะ คนก็เลยไม่ค่อยมีเนาะกี้เนาะ
ใช่ใช่มันก็จะเงียบนิดนึง
อืม คือถ้าใครมาตอนนี้ก็ก็ได้อยู่ มันไม่มีคน แต่ว่าหาด ฝนมันเพิ่งตกน้ำก็เลยจะค่อนข้างที่จะดำๆหน่อยๆ แต่ว่าตอนนี้มันจะ ตอนนี้เราอยู่อ่าวนพรัตน์เนาะ เออ น้ำก็จะ ขุ่นมากแม่ ไป
ไป
ทางขึ้นก็ไม่ค่อยสูงเท่าไหร่เลย ไม่ค่อยตอบโจทย์ <laughs> เราจะขึ้นได้ไหมเนี่ย โอ้ยจ้ะ อุ้ยมีบาร์ตรงนี้ด้วย น่ารัก สวยเนาะ โอ้ กินกินลองชิมดู
อ๋ออะไร
อ๋อไข่ดาว
อ๋อไข่ดาว
<laughs> เป็นไงคะรีวิว อร่อยวะ อันนี้อะไรไก่กรอบเปล่า
ไก่กรอบ มึงแฮมชีสไม่ใช่ไหม
อ่า
ชอบปรุงรส
จากโรตีนะคะ กลายมาเป็นอะไรก็ไม่รู้
เหมือนข้าวผัดแต่อีแกนบอก
กลายเป็นข้าวผัดที่เยิ้มๆมา
ไอ้ธุรกิจ
อุ้ยกิม
อืมก็ไม่อยู่ ก็ไม่รู้
แต่น้ำเขาอร่อยเนาะ รีวิวน้ำกีวีดิ
เป็น
อีเฟิร์สอีเฟิร์สจะกระตุกอ่ะ
ดีดเหรอ มันเปรี้ยว
รีวิวรีวิว
ปวดหัว ดี
อืม
ทีละชักกระตุก
เอาสรุปได้รีวิวให้กูไหมเนี่ย
ก็ดีไง
รีวิวน้ำมะม่วง
I love
ให้ให้เต็มสิบร้านนี้ให้เท่าไหร่คะ
หนาว
นี่ยังไม่หาสาระจากอีอีนี่ไม่ได้เลยเอาจริงๆเออ
หาไม่ได้ ตอนอยู่ดอยอ่ะ อะไรวะ
น่ารักอ่ะ
ไหนทำอย่างเงี้ยเอาไหมมึงไม่ใช่
ทำอะไรอ่ะ
กูต้องคิ้วหายแน่เลย
วันนี้นะคะเราก็จะอยู่ในหมวดของ
อะไรนะเล่นเกม
เล่นเกมอีอีเฟิร์สคือไม่ตอบโจทย์สำหรับกูเลยเมื่อกี้ อ่า อะไรอ่ะอีเฟิร์สขออะไรเมื่อกี้ทำไมอีกี้หยิบที่นนที่นี่ผมมา
เดี๋ยวอะไรนะ พี่แม่นี่หนีบผมอ่ะ อ๋อ เหี้ยแล้วแบบก็แบบผิดอะไรวะที่หนีบผม เนี่ยใส่ลินเนอร์กินอันนี้ เออลืมถอดด้วย
โป๊ะค่ะ
โพสหนึ่ง
วันนี้เราก็มาปาร์ตี้มาม่าอุ้ยฝาอะไรอ่ะไม่เอา ปาร์ตี้มาม่ากันนะคะ เฮ้ย เฟิร์สพรุ่งนี้เราจะไปไหนกันต่อ
โอ๊ยลืม ไปไหนอ่ะ
ไปพีพี
ไม่เอา
bye bye ก่อน Good night.